สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสายโหด สายฮา สายมัน สายจวด โอ้ จัดเต็มเลยลูกพี่ <laughs> เอา เอา โอ้ นี่เป็นรถคีบนะพี่น้อง รถคีบ โอ้ ผมงง เอาเครื่องไปอยู่ข้างหลัง เอาข้างหลังมาอยู่ข้างหน้า อ่ะ ดูครับ ต้องทำเวลาหน่อย ทำเวลาหน่อย เดี๋ยวจะมืดครับ อ่ะ โอ้ โอ้ ฟอร์ดครับ ฟอร์ดในตำนาน ไอ้ข้างหลังเป็นถังน้ำมันนะพี่น้อง ถังเชื้อเพลิง โอ้ แกคีบทีได้หลายโลอยู่ โอ้ ก็ยกได้สูงมากครับ นี่ ถังข้างหลังเป็นถังไฮดรอลิกนะครับ โอ้ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ นี่ก็ เดี๋ยวแกจะไล่มา ไล่เก็บครับ ดูเขาไล่เก็บเนาะ นี่ครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ เอ้า เต็มแล้ว เออ สุดอีหลี จะเห็นได้ว่ารถไถฟอร์ดนี่แข็งแกร่งมากพี่น้อง นี่เขาดัดแปลงเป็นรถคีบนะ เปลือยเลย คนขับนี่ โอ้ ก็เสื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ แกจัดเต็ม โอ้ แรงครับ โอ้ ไล่แล้วครับ โอ้ โอ้ เก็บเร็วครับ โอ้ <laughs> เอา มีโชว์นะครับ มีโชว์ คนสับก็สับอยู่ข้างบนครับ <laughs> อ๋อ โอ้ เวลายกนี่ต้องเบิ้ลเสียงหน่อย สี่สูบไม่มีเทอร์โบครับ ว้า นี่ทีมงานจากไหนเอ่ย อาจจะมี อ้อยก็ อาจจะเผาบ้างก็ไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวตามไป อ๋อมีคนกองให้ด้วย โอ้ควันดำพี่น้องควันดำถือว่ายังโอเคอยู่นะไม่ใช่ควันโอ้ <laughs> โอ้โหโชว์โชว์ ลบไปไกลนะพี่น้อง สายจวดครับ นี่สายเผาไหม้ตัวนี่ โอ้แต่ว่าเครื่อง ยังเพราะอยู่ครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว อาจจะมีคนสับนะครับ คนสับก็สับไป ที่ใช้ อีซูเดก้านะครับ แม่พ่วง โอ้ โอ้ แล้วครับ เอา ต้องไล่ใหม่ครับ มันเหลือมันเหลือ อ๋อมีคนเดินเก็บให้อยู่ครับ ว่าจะได้น้ำตาลให้พี่น้องได้รับประทานกันนี่ ไม่ โอ้ สุดอิหลีครับ โอ้ แกรีบด้วยวะทำเวลานะครับทำเวลา คนขับก็น่าจะเป็นตันเหมือนกันนะ กดให้ด้วยครับกดให้ด้วย ดูนะครับดูนะครับ ระบบเกียร์ดีมากครับ โอ้ เอา พลังเหลือเฟือครับ โอเคคันด้วยเปล่า <laughs> เอา มีคันครับมีคัน อ่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้ นี่แบกน่าจะ ได้เยอะเหมือนกันครับพี่น้อง คือรถไถฟอร์ดนี่เขาจะแปลงกันครับ แปลงเป็นชุดคีบ อ้อย แต่ปัจจุบันก็มีรถตัดอ้อยครับนะ แต่บางทีก็ไม่ทัน เอาตรงไหนเฮ้ย เอเลี่ยนพี่น้อง นี่ครับเก็บงี้เลย ไล่เก็บครับ อ่ะ กองแล้วก็เก็บใหม่ เยอะ ครับ โอ้ไม่ได้ถ่วงหลังครับ ไม่แน่ใจว่าที่เขายกทีหนึ่งอาจจะ หลายร้อยกิโลครับ ตัน โอ้ มีปัญหาไหม โอ้ระบบเกียร์อะไรเฟืองท้ายอะไรดีมากครับ อันนี้ข้างหน้าครับข้างหน้ารถ โอ้ สุดอีหลีครับสุดอีหลี <laughs> โอ้ ฝีมือครับฝีมือ สี่สูบโอ้ผมชอบนะ ดูสมรรถนะระบบเฟืองท้ายเกียร์ฟอร์ดดีๆมากๆครับ พี่น้องคิดดูเก่าขนาดนี้นะ เครื่องนี่พลังเหลือเฟือครับ ระบบเฟืองนี่แข็งโป๊ก โอ้ยังกับเอเลี่ยนเลยครับนะ10 นาทีผ่านไปยังไม่เต็มครับ คนขับนี่ใส่เข็มขัดด้วยนะพี่น้อง แล้ววิ่งชนเอาเลยครับ สุดยอดครับ สุดยอด ไม่ดูไม่ได้พี่น้อง อาชีพคุณพ่ออย่าล้อเล่น นักคีบอ้อยระดับมืออาชีพครับ ตกเย็นนี่หลับสนิทพี่น้อง โอ้ ขอเบอร์ไว้แล้วครับ งานนี้ ชอบ ชอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของมาฝาก ป๋ารถนะป๋า ขี้แตกเด้ โอ้ โอ้ ยอดครับ โอ้ ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ระบบสั่นสะเทือนนี่ เอ๊ะ ถ้าขับได้เร็วก็จะถึงโรงงาน โรงน้ำตาลเร็วครับ ใช้ล้อรถ น่าจะรถกระบะนะครับ ข้างหลังนี่รองรับ แบตเตอรี่โซ่รัด โอ้ โอ้ คนขับนี่เขาเขียนว่าสัญญาลูกผู้ชาย ถอยเอาเลยครับ คีบก็คีบดีพี่น้อง เหล็กเหนียวมาก สนใจเข้าดูได้ครับ ยูทูบช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck อีซูซุเดก้า น่าจะ 27 ครับ อ่ะ โหดมันฮาพี่น้อง จัดให้ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ